นะโมนะ
จะเข้าไปหา เมียน้อย เธอสวย ชดช้อยงามแทง
พี่สร้อย
ไปดูใกล้ๆก่อนเจ้าค่ะ
เอานะ
ว่าจะสวยจะแค่ไหนกันเชียร์
1 2 3
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พุทโธ
ธัมโม
สังโฆ
เดี๋ยวจะโทษเดี๋ยว
นี่หรือที่ว่าสวยอ่ะ แก้วสวยกว่าตัวเก่ง ชมชอบเล่งชอบล้อ ขอ บอกให้น้อง รู้ไว้ ว่าแก้วเมียใหญ่เมียบ้ม เมียใหม่อย่ามา หามเกริมต้องช่วยเมียเดิมช่วยก่อ ถ้าเจอแม่แก้วที่ไหน ต้องมากราบไหว้ นอบนบ กาแฟชา หาให้ครบเมื่อยามได้พบยี่ห้อ
อัดอั้นเหรอจ๊ะ เปล่านี่
ทำไมจ๊ะ
เปล่าจ้า
มีอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้า
สมอน
เมื่อยามได้พบยี่ห้อ ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่จะดีด ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่จะดีดแก้วขอขีดเส้นตายทอนน้องเป็นสหาย ให้นอนสบายในห้อง ให้ร่วมผัวพันผูก ให้มีความสุข เพียงพอ